สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผมวันนี้มาทำ challenge เบาๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ออกหมายก็เจอแต่ฝนนะครับผมวันนี้จะมาทำ challenge อะไรนะครับคุณกาทินาอันนี้เป็นภรรยานะครับ ว่า ท้าทายกันครับ ว่าภรรยาบอกว่า ยิงยังไงก็โดนเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าถ้าโยนขวดนะครับ ผมจะโยนขวดขวดนี้ให้ประมาณสัก ยี่สิบกว่าเมตรนะครับอาจจะยาวไปถึงสามสิบเมตรได้เดี๋ยวลองโยนก่อนครับว่าภรรยาผมจะ ยิงกี่ลูกครับเอาแบบ เอาแบบตามความเป็นจริงไม่ต้องตัดคลิปออกนะครับ เอาจะจะตัดเฉพาะ ตอนม้วนเชือกนะครับแต่ว่าตอนที่ยิงนี่จะไม่ตัดออกนะครับดูว่ายิงกี่นัดนะครับถึงจะโดนนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ถือดีสิปืน เดี๋ยวเอาไปใส่ในราง เดี๋ยวเดี๋ยวปากวางให้ ประมาณยี่สิบเมตร กะระยะละประมาณยี่สิบเมตรได้นะครับผม เพราะว่าสิบเมตรนี่สิบเมตรก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็ประมาณยี่สิบเมตรครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ลองยิงเลยนะครับ
อันนี้ไม่ปลด safe ใช่ไหม
ยัง กด safe ดันไปข้างหน้า
แบบ
อันนี้ไม่ค่อยได้ยิงนะครับ ระยะได้ครับออกขวานิดเดียวครับ เดี๋ยวขึ้นยางให้ยิงใหม่นะครับ เดี๋ยวตัดภาพตอนจะยิงเลยนะครับหนึ่งแล้วนะครับ อ่าครับนัดที่สองนะครับ เดี๋ยววงกลมให้ดูนะครับเป้าอยู่ตรงไหนนะครับ ข้ามนะครับข้ามนิดเดียวครับ เดี๋ยวปาม้วนเชือกให้ อ่ะ ครั้งที่สามนะครับ เดี๋ยววงกลมให้ดูเป้านะครับว่าอยู่ตรงไหนครับเริ่มจะค่ำแล้วครับ ขวดก็เริ่มปิ่มๆน้ำแล้วนะครับ อ่าต่ำไปนิดครับเมื่อกี้ข้ามทีนี้ต่ำไปนิดนะครับ นัดที่สี่แล้วนะครับผม ดูว่าจะโดนไหมนะครับ ยากกว่าเดิมนะครับทีนี้ ขวดหันตูดมาแล้วก็จมน้ำแล้วนะครับ ยากกว่าเดิมสองเท่านะครับ <laughs> ต่ำแล้วออกขวานะครับ โอเค นัดที่ห้าแล้วนะครับผม เดี๋ยววงกลมให้ดูนะครับ แสงเริ่มจะหมดแล้วนะครับหกโมงกว่าแล้วครับ เริ่มยิงยากครับยิงตูดแล้วครับ ตูดขวดนะครับ <laughs> ลงจุดเดิมนัดเมื่อกี้เลยครับ แฟนผมสายตาสั้นนะครับ แสงเริ่มไม่มีก็เริ่มเพี้ยนแล้วครับ โอเค นี่นัดนัดที่หกแล้วเนาะผมก็ลืมนับนะ เอาเอาให้โดนยิงยากกว่าเดิมนะครับขวดเริ่มจมน้ำแล้วเหลือแต่ ตูดขวดนะครับโผล่ขึ้นมาปิ่มๆ <laughs> จุดเดิมสามนัดแล้วครับ ถ้าจุดเดิม วิเคราะห์ได้ว่าน่าจะสายตาแบบเดิมเล็งแบบเดิมนะครับน่าจะเป็นที่สายตาแล้วครับเพราะว่าสามนัดซ้อนนี่ ต้องเป็นที่สายตาคนละครับสังเกตว่าจะลงจุดเดิมนะครับสามนัด ที่เหลือนะครับเพราะก่อนหน้านั้นจะจะค่อนข้างจะใกล้เคียงขวดนะครับเดี๋ยวต้องลองให้ปรับเผื่อมาทางซ้ายนะครับ นัดที่เท่าไหร่นะ
หก
หกหรือเจ็ดไม่รู้อะไม่ได้นับแล้วเดี๋ยวไปรีดูเอาแล้วนะครับเอาให้มันโดน
ขอให้มันโดน
แค่บอกให้โยนขยะลงไป
นะทำไมทำไม ทำไมมีภาวนาขอให้มันโดน
เพราะว่ายิ่งค่ำยิ่งมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนั้นทั้งสายตาสั้นทั้งสายตาเอียงนะครับถ้าค่ำมามีสายตาปัญหาปัญหามี มีสายตาเอ้ยสายตามีปัญหาลิ้นพันกัน ยิงตูดเท่านั้นนะครับ <laughs>
ที่เดิมไหม
ไม่โดนไม่โดน
ที่เดิมนะ
ลงที่เดิมจุดเดิมตลอดเลย เอานัดที่แปดแล้วนะครับผม ไม่โดนไม่ต้องกลับนะครับ มองเห็นหรือเปล่าครับเป้าจะค่ำแล้วนะครับหกโมงกว่าแล้วครับ อันนี้ให้ลองเล็งเผื่อซ้ายไปนะครับ นั่นไงครับ พอบอกให้เล็งเผื่อซ้ายไปเพราะว่าเขาเล็งจุดเดิมแล้วปืนออกขวาในจุดเดิมตลอดนะครับแสดงว่าเป็นที่สายตาสายตาเขาจะเอียงนะครับเพราะว่าดูจากลักษณะกลุ่มกระสุนที่ตก สามสี่ ครั้งให้หลังนี้ จะลงที่จุดเดิมนะครับเดี๋ยวผมเก็บสายให้นะครับ แปดครั้ง
มันจมไงถ้ามันไม่จมมันก็จะได้ อันนี้มันจม
นี่นะครับ โอ
เต็มตาเลย
้
เป็น
ผมดีจังนะวันนี้ นี่นะครับ ขวดมันหันตูดมาให้นะครับยิงช้อนตูดขวดไปอย่างนี้ครับขวดมันหันมาอย่างนี้ครับ มาอย่างนี้แล้วยิงช้อนตูดขวดครับทะลุไปอย่างนี้ โอเคครับ ภารกิจผ่านนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ออกหมายนะครับเพราะว่าออกหมายแล้วก็ฝนตกบ่อยนะครับผม ออกไปก็ไม่ค่อยเจอปลานะครับ
พูดแม่ลูก
ก็เลยนี่แหละฮะเดี๋ยวทำคลิป รีวิวอุปกรณ์อะไรไปก่อนนะครับผม
อดทนเอาอีกสองเดือนน่าจะใช่ก็ไม่ไหว
ใช่ครับ
บานหนา
ปลาขึ้นครับ โอเคครับยังไงติดติดตามรับชมนะครับต้อม ฟิชออนนะครับผม ยังไงกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปช่องเล็กๆอย่างเรานะครับขอบคุณมากครับวันนี้ที่รับชมขอบคุณครับ
ไหม
นี่ระหว่างถ่ายคลิปเล่นนะครับคุณแอปเพิ่งกลับมานะครับไปสั่งของมาเต็มท้ายรถเลยนะครับ ได้ไม้มาด้วยนะครับ ไม้อะไรบ้างครับนี่
ไม้ชิงชันส่วนมาก
ไม้ ไม้ชินจัง
ประดูอยู่ ดูแผ่นที่เหลือชิงชัน
ไม้ประดู่ ยางครับ ยาง
อ๋อ อย่าง อย่าง
นะที่ถามยางเข้ามานะครับผมไม่ได้สั่งยางทุกขนาดนะครับแต่จะสั่งเฉพาะยางที่ใช้เองนะครับผมนี่คุณแอปก็สั่งมาให้แล้ว ยางแบบไหนเราใช้เองใช้ดีเราก็สั่งแบบนั้นมา สต็อกไว้นะครับ
เป็น อันนี้สิบห้ามิลสิบห้ามิลเมตรสิบยางเนื้อขุ่นนะ
เนื้อขุ่นเหรอครับ
ใช่ครับ
รูเล็กรูใหญ่ครับ
รูรูใหญ่อันนี้
รูใหญ่
แต่ว่า ก็ถือว่า แรงใช้ได้แล้วแหละเพราะมันสิบห้ามิลแล้วมันเนื้อขุ่นด้วยไงอันนี้ยาวเมตรสิบ
อ๋อยิง ยิงปลานิลปลาอะไรสนุกเลย
เอามาแต่สิบห้ามิลวันนี้อันนี้ก็สิบห้าเหมือนกัน เป็นยางน่าบริษัทเดียวกันเพราะว่ามันเนื้อขุ่นเหมือนกันแต่อันเนี้ย
โอ้โห
ข้างนอกมันเท่ากันแต่ต่างอันนี้รูเล็กไงรูเล็กรูใหญ่นะแต่เนื้อเนื้อเดียวกันนะบริษัทเดียวกัน
อ่าฮะครับ
เดาว่านะ
ตัวรูเล็กจะแข็งกว่าเนาะ
รูเล็กแข็งกว่า
แข็งกว่า
ไดมิเตอร์ข้างนอกเท่ากันแต่อันนี้มันจะได้เนื้อยางเยอะกว่า
มีแค่สิบห้ามิล รอบนี้
ถ้ายิงไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบห้าสามสิบเมตรสีเหลืองนี่ก็เหลือเฟือพี่
ครับ เยี่ยมนะครับ ทักกันเข้ามาครับต้องการอะไรครับลูกโรลเลอร์ยังพอมีให้แบ่งนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังหาช่างดิวยังไม่ได้ครับเพราะว่าต้นทุนสูงครับไม่มีใครทำได้ครับ ราคานี้ก็เลยต้องหาช่างที่ดิวกันเพื่อลดต้นทุนนะครับไม่งั้นไม่ไหวครับ ทำสี่ร้อยสามสิบขายสี่ร้อยห้าสิบกำไรยี่สิบบาทไม่คุ้มครับอันนี้ได้มาเส้นหนึ่ง
ก็ อันนี้ปิด สองมันสองเมตรนะเนี่ย
แปซิฟิก
แปซิฟิก ทำมาลอง
อ๋อ
ดูที่ว่าแปซิฟิกมันจะ คุณภาพยางตอนที่ยิงแล้วมันต่างไปจากสีเทานั้นเยอะไหมลองดู
ครับ
จะได้รู้แต่ว่าผมว่า สีเทาแรงกว่า ถ้าที่ลองดึงนะนะ
เดี๋ยวเราไปลองกันตัดสเปคเท่ากัน เดี๋ยวทำคลิปลองกันระหว่างยางสีเทารูเล็กกับยาง สีดำรูเล็กแปซิฟิกเนาะ
น่าจะไซส์เดียวกัน
เราสายทดลองอยู่แล้ว ยิงแรงปะทะเนาะ <laughs>
ไซส์เดียวกันยาง
รอบนี้จัดเต็มครับ ยางนี่
ยิงไปได้อีกหนึ่งฤดูกาล
น่าจะถึงหน้าหนาวครับปีใหม่เพราะว่าช่วงฤดูยิงปลาหน้าหนาวนี่ ยิงกัน ยางเส้นเดียวนี่สามวันมั้ง <laughs> ยิงโหดมาก โอเคครับอยากได้อะไรก็ทักกันเข้ามานะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะลองยิงขวดนะครับสี่สิบเมตรนะครับจำลองปลา
เราจะ
ปลาจิบนะครับนู่นนะครับขวดปิ่มๆน้ำอยู่นะครับผม
ขวด
อันนี้ยิงขำๆนะครับ อันนี้ยิงวัดระยะไปสองทีแล้วนะครับประมาณสี่สิบเมตรได้นะครับ
ได้กันอ่ะแล้วเหรอ หนู
เสียงดังฟังชัดนะครับ
หนู หนูหนู
โดนไปแล้วครับจมไปแล้ว นี่นะครับผม นี่นะครับร้อยเชือกไม่มีเหลือนะครับวันนี้เป็นขวดเก่าที่เคยยิงไปครั้งก่อนแล้วนะครับก็มันมันมีรูครับตอนโยนไปมันก็เลย น้ำก็เลยเข้าพอดีเลยครับได้ซ้อมยิงเพราะว่าขวดใกล้จะจมมันก็คล้ายๆกับปลาขึ้นจิบหรือว่าปลานิลติดผิวน้ำนะครับผม ก็ช่วยได้เยอะครับจากปกติถ้าเราโยนแบบขวดอยู่บนน้ำอย่างเงี้ยอาจจะหลอกตาหน่อยเวลายิงปลาจริงเพราะว่าต้องเผื่อใต้น้ำนะครับ อันนี้ก็ลองยิงให้ดูนะครับเวลาขวดติดน้ำ ถามว่ารู้ระยะได้ได้เอ่อได้ยังไงนะครับก่อนที่ผมจะยิงจริงเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับเพราะว่ามีผมยิงวัดระยะดูแล้วสองทีนะครับผมก่อนที่จะลองยิงจริงครับ ซึ่งสองทีแรกก็มีขาดมีเกินอยู่นะครับเดี๋ยวไปชมท้ายคลิปนะครับผมจะให้ดูว่าตอนผมโยนกับยิงวัดระยะทำไมผมถึงทราบว่ามันอยู่ระยะเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับ ขอบคุณครับ
โห ใจมากเลย โดนเรา
เกือบแล้ว